สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยวันนี้พบกับ Purie Cartoon Cat อีกแล้ว วันนี้ผมอัดวิดีโอเร็วนิดนึงเพราะว่าไม่ใช่ ถือว่าก็เยอะอยู่นะ อัดวิดีโออะผมอัดวิดีโอเร็วถึง wave ที่ 31 เพื่อให้ดูว่า ผมนั้นทำได้นะครับผม ผมเล่นโหมดใหม่ได้ โหมดนี้ก็จะเหมือนแบบโหมดโอไฮโอนะครับผม ทำไมผมถึงอัดวิดีโอเร็วเหรอครับ เพราะว่า ผมนั้นมีปัญหานิดหน่อยครับ ต้องขออภัยกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผมสำหรับบางคน แต่ไม่เป็นไรครับ ผมจะอัดวิดีโอให้ดูแล้วครับผม ถือว่าผมก็อัดวิดีโอให้กับคนที่อยากฟาร์มตัวละครนะครับผม ขั้นแรก ให้คุณสุ่มตัวละครตรงอันที่หมุนๆก่อนนะครับผม คุณถึงจะได้ตัวละครนะครับผม แบบนี้นะครับ ผมสอนให้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ผมสอนให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ ผมพูดย้ำนะครับ อ๋อ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ วันนี้ผมเหนื่อยนิดหน่อย เพราะว่าผมตั้งใจอัดวิดีโอมากเลยครับผม ผมตั้งใจอัดวิดีโอ ขอแป๊บหนึ่งครับผม ผมตั้งใจอัดวิดีโอนี้มากครับ ถือว่าโหมดนี้ก็ยากเหมือนโหมดโอไฮโอเลยครับผม พูดจริงนะครับ โหมดนี้ยากมากนะครับผม ยากอยู่นะครับผม เพราะจะต้องใช้ตัวละครที่ต้องสุ่มนะครับผม ต้องใช้ตัวละครที่สุ่มนะครับ เขาไม่ให้เราเอาตัวละครมาใช้นะครับ เขาต้องให้เรากดสุ่มว่าจะได้ตัวละครอะไรนะครับ ถือว่าผมก็โชคดีครับที่ผมได้ตัวละครนี้ครับ ตัวละครผู้สร้างโหดมากเลยครับผม สามารถสปอนตัวลูกน้องได้ด้วยครับผม ตีแรงเป็นพิเศษเลยครับผม ขอให้อัดวิดีโอได้ 8 นาที ไม่ใช่ ไม่ใช่ 8 นาทีก็ถูกแล้วนี่ ขออัดวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูก็พอแล้วครับผม ต้องขออภัยกับ FC หรือท่านผู้ชมที่แบบรอคอยด้วยนะครับผม เพราะว่าผมฟาร์มเหนื่อย กว่าจะเล่นโหมดนี้ทำได้ต้องใช้เวลานานเลยครับผม ผมแพ้ประมาณ 3 รอบนะครับผมสำหรับโหมดนี้ถือว่าก็ยากมากครับผม ใครที่ชำนาญอยู่นะครับ ก็เล่นได้นะครับผม ผมถือว่าผมก็ชำนาญอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ตั้งตัวแล้วสุ่มได้ตัวที่เป็นแบบเกลือนะครับผม ก็จะ ดวงไม่ดีนะครับผม ผมจะอัดวิดีโอตอนกลางคืนเพราะว่าดูเงียบอยู่นะครับผม ดูเงียบกว่าตอนเช้านะครับผม ผมมักจะอัดวิดีโอตอนกลางคืนมากกว่าตอนเช้านะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเสียงผมขัดต้องขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ได้ตัว Assassin Drillman นี่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Scientist Drillman ที่เป็นตัวฟาร์มเงินนะครับผม เป็นตัวที่ผมกำลังใช้อยู่ในที่สุ่มนะครับผม ผมพูดจนเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าผมต้องใช้เวลาฟาร์มนะครับผม ตอนนี้เวฟที่ 38 แล้วนะครับผม ถือว่าผมก็ใช้เวลาได้ดีเลยครับ ในที่สุดก็ได้ถึงเวฟที่ 40 แล้วครับผม เวฟที่ 40 ก็จะจบแล้วครับผม สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าเวฟนี้ถึงเวฟที่อะไร เวฟ 40 ครับผม ก็จะชนะพอดีเลยครับผม โอเคครับ เวฟที่ 40 แล้วครับ มาดูกันว่าบอสจะโผล่ออกมาเป็นตัวอะไรนะครับผม มาดูกันนะครับผม ถือว่าผมก็ใช้เวลาอัดวิดีโอนี้นานอยู่นะครับผม เพราะว่าผมแพ้ประมาณสามรอบนะครับ ปกติผมจะอัดวิดีโอเร็วนะครับผม แต่ว่าก็เวฟไหนที่ยากผมก็จะอัดวิดีโอช้านะครับผม ในที่สุดก็ชนะแล้วนะครับผม เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ